นี่เราไม่ได้แบบติดกล้องเตะบอลมา2 อาทิตย์ได้นะครับ
ทำคอนเทนต์เมียอ้วกไอ้สัส ไอ้เหี้ยตลกว่ะจับมือเสร็จแล้วเราก็แทนที่จะลงสนามมายืนข้างสนามอย่างเก่าโอ้โห
ลองเลยจอด ไหนเช่าตรงกรอบอ่ะ
โอ้ยนี่เขาเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วมั้งไอ้โสไปเล่นบอลขวดกับไอ้เบิ้มเยอะเมื่อก่อนไอ้สัตว์บอลฝาไม่มีเลย skill แบบนี้ไอ้เหี้ย
ขวาว่างขวาว่างเยี่ยม
เยี่ยมมาไปสุดๆเลยวะ โอ้ มันบอกพลาดเลยฮะ เมื่อกี้ขาเกือบผิดรูปนะครับ
เฮ้ย มือ มี พี่ จานดูด้วยจาน
เฮ้ย
โอ้ ห้องบอล เอ๊ะเรียบร้อย ครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มา สวัสดีครับผมอยู่กับ FlukeBallTV นะวันนี้เรามีงานแข่งอีกแล้วครับเรามาในเสื้อสี ฟ้าขาวสีน้ำเงินนะครับผม เจอกับพี่ๆเสื้อสีดำนะครับ นี่เราไม่ได้แบบติดกล้องเตะบอลมา2 อาทิตย์ได้นะเพราะว่า
ทำคอนเทนต์เมียอ้วกไอ้สัส ทำคอนเทนต์เมียอ้วกอย่างเดียว
เราไม่มีรายการแข่งขัน รออยู่
ไอ้โดยัง
กรรมการถามนะครับพร้อมหรือยังครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ แมตช์แข่งในวันนี้ ทำไมอ่ะ
โค้ชเอารองเท้ามาข้างเดียวเนี่ย
เอาเหรอ แล้วไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตลกว่ะจับมือเสร็จแล้วเราก็แทนที่จะลงสนามไม่ใช่จับมือเสร็จ มายืนข้างสนามอย่างเก่า
พี่เขาจะเขี่ยแล้วเนี่ยยังไง
พี่เขานี่ผมเนี่ย
มา
ไอ้ถามเขาอ่ะเขานับเราได้6ไง
จอดตามเสียง ลองเลยจอด ไหนเช่าตรงกรอบอ่ะ บอล
เฮ้ย
กะให้มันแบบพี่เตา กะให้มันหันแล้วยิงไง
ไม่โดนนะไม่โดนนะ ออกมาจากเจ็ดยอดเลยนะ
จอดปล่อยออกจอดปล่อยออก โซ โซจอดจอด เฮ้ยเฮ้ย เช้า ครับข้างในเลย ข้างในข้างในข้างใน ขวาว่างขวาว่างเยี่ยม
เยี่ยมไปสุดๆเลยวะ
โอ้
มันบอกพลาดเลยฮะ
ขวา
ไป
บอลข้างใน ข้างในเพื่อนปล่อยมา โดนบีโดน ใส่กอก เฮ้ย โอ้โหกลัวพี่เจ็บนะ โดนขวางนะ หลังเข้าแล้ว ว่าง จอด1-0ครับผม เลยเปลี่ยนเพื่อนๆลงไปแทน 0-0และอีก2 นาทีครึ่งแรก เข้าแล้ว
เดี๋ยวครับนิดเดียว เดี๋ยวหมดครึ่งแรกคุยกันใหม่
เคลียร์เลยจอดไปเลย
โอ้
ฟาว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 ไม่เป็นไรขอโทษพี่ด้วย
มีการมาท้ากันเล็กน้อย
เกือบหักครับเมื่อกี้ขาเกือบผิดรูปครับผม
หายไปเป็นรูป
เมื่อกี้ขาเกือบผิดรูปนะ จ่ายแล้วบัง เยี่ยม ช่วยช่วยจำช่วย แย่ก่อนแย่ก่อนแย่ก่อน
โอ้ย
เวลาหมดแล้ว เย้ เยี่ยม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 
เอาครับหมดพักครึ่ง
กินน้ำปัสสาวะครับผม
นำอยู่ 1-0 นะครับตอนนี้ วันนี้มาแปลกที่จะได้โอนโกไอ้สัส เอาไหม เอาไหม
ดื่ม
เราไปโกย
พัก ครึ่งครับผมดื่มน้ำปัสสาวะฮะ
จะได้หวาดเสียว หนึ่งครึ่ง
เราได้ลูก พี่เขาแบบทำเข้าประตูตัวเองนะครับผม ก็เลยนำไป 1-0 ครับครึ่งแรก
นี่10 โลอ่ะ วันนี้กองเต้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย เชี่ยแต่หน้าเขานี่ถ้าได้พักดีๆนี่ก็ได้จบอยู่นะ
เล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่เขาเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วมั้งไอ้โต ไปเล่นบอลขวดกับไอ้เบิ้มเยอะเมื่อก่อนไอ้สัตว์บอลฝาไม่มีเลย skill แบบนี้ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้จ่ายคืนกูนี่เข้าแล้วลูกนั้น
มันแป๊ดไปหน่อยอะ วางเท้าลืมเกงเท้าไอ้ลืมที่มึงสอนนะ
สนามข้างๆยังเชียร์เมื่อกี้
ถ้ามึงแตะให้
รู้ไงเห็นแล้วไอ้เหี้ยฟูแม่งโล่งๆแล้ว ถ้ามันแตะตรงไปข้างหน้าอีกหน่อยนะ
วันทูกันนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหลือไอ้เช้าจ่ายคืนแค่นั้นแหละ
มันจะทีมโกแล้วเมื่อกี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยชาวไปดิ
มึง ไม่มึงไอ้ก๊อฟลงมึงก็ต้องลง
ไปเลยลงไปไม่
ไม่ไอ้ก๊อฟมึงลงก่อนลงแทนกูอะ
ลงมาเลยมาแล้วลงเลยเพื่อน
หน้าเลยค้ำเลย
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ยิงฝั่งนี้
ก๊อฟมึงบังอย่างเดียวเพื่อน มองเพื่อนแล้วมึงก็จ่ายคืน เอาครับเริ่มครึ่งหลังครับผม อุ้ย จำออกก่อน จอดของมึงละจอดของมึงละ
โอ้ย
เดี๋ยว มึงต่ำไปข้างหลังอะโซแวน เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา บอลหลังเข้า เฮ้ย ดีมั้ย ดูคนด้วยดูคนด้วย ปล่อยมา โอ้ แวน บัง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  จำเดินออกมานอกกรอบ เฮ้ยมาแล้ว
พอเขาขึ้นไปเขาขึ้นไป
เอาออกพี่เขาออกพี่เขา
ลองเลย
มาแล้ว ดี
เดินเดินเดิน
มือ พี่จ่ายคืนจ่ายคืนจ่ายคืน บอลริมเส้น มือไม่ฟาวไม่ฟาวมือ พี่หลังเข้า เฮ้ย ไม่มี พี่ ใจเย็นพี่ใจเย็น
ตั้งใจมาตลาดไอ้ก่อนนะเฮ้ยผมวิ่ง
ใจเย็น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 พี่ โทษแทนพี่โทษแทนครับ จอร์จเช้าขอ2 นาที ขออีก2 นาที หน้าโก3 ตัว
โก้โก้โก้
เสยเลยเพื่อน เฮ้ยไปแล้ว จานดูด้วยจาน
เฮ้ย
โอ้ โทษครับไอ้ เฮ้ยเพื่อนมี
โอ้
ครึ่งหลังครับ
นี่จิมมี่เอาจริงเว้ย
2-0เหลือ4 นาทีสุดท้าย ลองบอล เอ๊ะเรียบร้อย บอลทัดมือหน่อย สุดยอด เวลาหมดแล้วครับ เสียงดังแล้วเสียงดังแล้ว
กดดันไว้ก่อน
พี่ตุ๊กนี่ครับ พี่ตุ๊ก
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โทษครับพี่โทษครับครับ ครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษ โทษครับ จบเกมไปครับผมทีมเราชนะไป 3-0 ครับ อันนี้สกอร์ครับผม
ลองนอน เป็นไรอ่ะ เจ็บหลัง
เจ็บหลังแต่ดัดขานี่คืออะไรวะ อ๋อ เฮ้ย ทีมเราชนะไป 3-0 นะครับผม ไม่รู้อยู่อันดับเท่าไหร่ของ ตาราง เดี๋ยว
ไม่ได้นั่งมัน
ไว้มาเจอกันใหม่เสาร์หน้าครับผม หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายมา 2 สัปดาห์
มีมึงถ่าย โกบาดเจ็บยังเนี่ย
โกบาดเจ็บเหรอ
โกบาดเจ็บนะครับวันนี้หลายเซฟ
เจ็บ
วันนี้หลายเซฟเลยฮะ
ไอ้เหี้ยแม่เจ็บ ไอ้เงาเจ็บ
1 2 3 4
เจอกันใหม่เสาร์หน้าครับผมทุกคน วันนี้FlukeBallTV ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
10โอ้ยโอ้เฮีย
ขอบคุณครับ